พวกนี้มาเป็นนักการเมืองแล้วใช้อำนาจทางการเมืองในการทำการทุจริตนะฮะแล้วมันไม่คุ้มและมีความเสี่ยงสูงนะฮะมันก็จะลดเขาก็จะไม่ทำนะฮะอย่างสถานการณ์ก็คิดว่ามันก็น่าจะดีขึ้นในระดับหนึ่ง ธุรกิจการเมืองคืออะไรนะฮะก็คือการที่ตำแหน่งทางการเมืองทั้งหมดที่จะได้มาเนี่ยมาจากการใช้เงินนะฮะใช้เงินซื้อนะฮะเราถึงเรียกพวกนี้ว่านักธุรกิจการเมืองนะฮะ พอใช้เงินซื้อเนี่ยเริ่มเลยก็แต่ตั้งแต่สมัครเป็นสสนะครับ ในการสมัครเป็นสสเพื่อที่จะได้รับการเลือกตั้งก็ใช้เงินซื้อตำแหน่งสสนะฮะไปซื้อเสียงอะไรต่ออะไร นะฮะพอซื้อเสียงเสร็จ ได้มาเป็นสสนะครับจะได้ตำแหน่งทางการเมืองมากขึ้นเป็นรัฐมนตรี ก็ใช้เงินเนี่ยในการซื้อตำแหน่งรัฐมนตรี นะอาจจะด้วยผสมกับระบบโควต้าของพรรคนะฮะเพื่อที่จะได้เป็นรัฐมนตรีก็มีการใช้เงินไปด้วยระบบโควต้าของพรรคเพื่อให้ได้มาซึ่งตำแหน่งรัฐมนตรีนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าถ้าระบบการเมืองมันเป็นแบบนี้นะฮะ นักการเมืองมีที่มาแบบนี้ นะ มันก็จะต้องมีการถอนทุนทางการเมืองเพราะมีการลงทุนทางการเมืองไปแล้วจะเป็นสสก็ต้องไปซื้อเสียงใช้เงินไปซื้อ นะฮะจะเป็นรัฐมนตรีก็ยังมีเรื่องของการใช้เงินไปซื้อตำแหน่งหน้าที่ อะไรต่ออะไรนะฮะทีนี้พอมาเป็นรัฐมนตรีมีอำนาจมาเป็นนักการเมืองจะทำยังไงก็ต้องใช้ อำนาจหน้าที่ของตน เพื่อที่จะไปถอนทุนคืนที่ตัวเองลงไปนะฮะอันนี้เลยมันเป็นที่มาถึงคำว่า money politics หรือเรื่องของธุรกิจการเมือง แต่นักธุรกิจการเมืองก็ ก็จะมีในปัจจุบันก็จะมี หลายอย่างนะฮะเพราะว่านักการเมืองในปัจจุบันก็ต้องยอมรับว่าไม่ใช่เฉพาะที่เป็นนักเลือกตั้ง อย่างเดียวแล้วนะฮะมีทั้งข้าราชการมีทั้งทหารใครต่อใครมาลงเล่นการเมืองนะฮะมาเป็นนักการเมืองกันนะฮะเพราะฉะนั้นเวลาพูดถึงเรื่องของธุรกิจการเมืองปัจจุบันสโคปมันขยายนะฮะ มาถึงทุกคนนะฮะที่มันมีอำนาจทางการเมือง ทีนี้มาสู่คำถามที่ว่าทำไม ในเมื่อมันมีลักษณะนี้เกิดขึ้น ทำอย่างไรที่เราจะสามารถ ทำให้รูปแบบของธุรกิจการการเมืองเนี่ยการถอนทุนทางการเมืองเนี่ยนะฮะจากนักการเมืองเนี่ย มันลดลงนะฮะของประเทศไทยทำยังไงให้มันเราจะคอนเทนมันยังไง นะฮะไม่ให้มันขยายตัวขึ้นหรือว่าจะทำให้มันลดลงอย่างไรนะ โจทย์ก็มาอยู่ว่าทำอย่างไรที่จะทำให้ พวกนักธุรกิจการเมืองพวกนี้เวลาลงทุนไปแล้วเนี่ยมันไม่คุ้ม ลงทุนไปแล้วมันไม่คุ้มค่านะฮะมันไม่คุ้มค่า เราก็ต้องไปดูที่กระบวนการในเบื้องต้นของที่มา ของคำว่า money politics นะฮะ เริ่มแรก จะเป็นสสใช่ไหมครับก็ต้องไปซื้อ ใช้เงินไปซื้อเสียงนะกระบวนการตรงนี้เราจะลดทอนมันอย่างไร นะฮะทำไงให้มันไม่เกิดขึ้นนะฮะก็เป็นบทบาท หลักนะฮะขององค์การอิสระ ซึ่งเรามีอยู่นะฮะไม่ว่าจะเป็นกกตเองก็ตามนะฮะหรือปปชเองในบางส่วนที่มาเกี่ยวข้องนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดตัวของกกตทำหน้าที่ตรงเนี้ยนะฮะในการ ลงโทษนะฮะเอาผิด นะฮะ ผู้สมัครรับเลือกตั้งซึ่งทำการทุจริตจนได้เป็นสสเนี่ยไปซื้อเสียงเนี่ยนะฮะถ้ามีการลงโทษและเอาความผิดได้เนี่ยมันก็จะลดลง นะฮะ ในขณะเดียวกันในอีกมุมหนึ่ง ไประดับของการทุจริตโดยระดับของรัฐมนตรีนะฮะเราก็มีกลไกของปปชตรงนี้อยู่นะฮะ ซึ่ง ในกลไกตรงเนี้ยคำถามคือ ประสิทธิภาพในการทำงานของกลไกตรงนี้จะทำยังไงให้มันเกิดขึ้นนะฮะเพื่อที่เอา คนผิดระดับรัฐมนตรีเนี่ยมาลงโทษได้ซึ่งเมื่อก่อนเราก็มีกรณีของคุณรักเกียรติสุขณะเมื่อก่อนเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขนะฮะใช้กลไกเนี่ยตามรัฐธรรมนูญสองห้าสี่ศูนย์นะฮะก็นำเอามา ลงโทษได้นะฮะทำอย่างไรจะให้กระบวนการต่างๆเหล่านี้ มันกระเพื่อมนะฮะโดยที่ไม่เลือกว่าเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง นะใครผิดนะฮะแนวคิดก็คือเรื่องของ zero zero tolerance for corruption นะฮะเรื่องของการ corruption นี้ต้องไม่แบ่งพรรคแบ่งพวกนะฮะฝ่ายไหนก็ตามหรือใครก็ตามที่ทำผิดต้องเอามาลงโทษนะฮะซึ่งถ้ากระบวนการต่างๆเหล่านี้มันกระเพื่อมไปเรื่อยๆนะฮะคนก็จะเห็นนักการเมืองก็จะกลัวนะฮะแล้วการคอร์รัปชันก็จะลดลง พวกนี้มาเป็นนักการเมืองแล้วใช้อำนาจทางการเมืองในการทำการทุจริตนะฮะแล้วมันไม่คุ้มและมีความเสี่ยงสูงนะฮะมันก็จะลดเขาก็จะไม่ทำนะฮะแต่สถานการณ์ก็คิดว่ามันก็น่าจะดีขึ้นในระดับหนึ่ง แต่อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับยังไงก็ตามคอร์รัปชัน มันมีอยู่นะฮะทุกประเทศทั่วโลกนะฮะมากหรือน้อยเท่านั้นเอง โจทย์คือทำยังไงให้มันลดลงให้น้อยลงนะครับ
แนวทางการแก้ไขในเรื่องการซื้อตำแหน่ง เราสามารถแก้ไขเรื่องการซื้อขายตำแหน่งของฝ่ายบริหารได้ โดยการสร้างกลไกการดำเนินงานของฝ่ายบริหารที่เป็นอิสระจากผู้มีอำนาจ มีการตรวจสอบถ่วงดุลตามรัฐธรรมนูญ ส่งเสริมการลงโทษผู้กระทำการทุจริตโดยการถอนทุนคืนอย่างเข้มงวด แสดงให้เห็นว่าไม่ต้องมีการซื้อเสียงและบ้านใหญ่ก็สามารถชนะการเลือกตั้งได้ สร้างระบบกลไกที่ไม่ฝักฝ่ายและไม่แบ่งพรรคการเมือง มีการบังคับใช้กฎหมายและกระบวนการลงโทษทางสังคมต่อผู้กระทำการทุจริตซื้อขายตำแหน่ง